15 มกราคม 2569 ถนนพระราม 2หยุดหายใจอีกครั้ง เมื่อเครนยักษ์ถล่มลงมาทับรถ พรากสองชีวิตไปต่อหน้าต่อตา ภาพสุดท้ายของพวกเขาคือเงามัจจุราชที่ฟาดลงมา นี่คือความโชคร้าย หรือเป็นคิวสังเวยที่ถูกกำหนดไว้แล้ว หากย้อนกลับไป 50 ปีก่อน เสียงเครื่องจักรได้ปลุกเจ้าที่ให้ตื่นขึ้น นำมาสู่ตำนานคำสาปที่ไม่มีวันจางหาย หัวหน้าคนงานฝันเห็นพญางูจงอาง ร้องขอชีวิตทั้งน้ำตาว่า ขอเวลา7 วันให้ลูกข้าฟักเป็นตัว แล้วจะย้ายหนีไป แต่คำขอถูกเพิกเฉย รถเกรดเดอร์บดขยี้รังงูจนสิ้นซาก เลือดแม่และลูกย้อมดินจนแดงฉาน แลกมาด้วยคำสาปแช่งก่อนสิ้นใจว่า ถนนเส้นนี้จะต้องสร้างไม่เสร็จ และต้องมีคนสังเวยชีวิตตลอดไป และคำสาปก็เริ่มทำงาน สิงหาคม 64 คนงานร่วงหล่นจากคานสูง สังเวยชีวิตแรกให้กับความสูงชันนี้ กรกฎาคม 65 คานกลับรถพังครืนลงมาทับรถชาวบ้าน ดับสองศพ กลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ ปี 66 ความตายเริ่มถี่ขึ้น อุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นถึง 5 ครั้ง มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง ปี 67 คือปีวิปโยค เกิดเหตุใหญ่อีก 5 ครั้ง แต่ครั้งนี้รุนแรงกว่าเดิม ฆ่าชีวิตไปถึง 7 ศพ และบาดเจ็บระนาว มีนาคม 68 หน้าด่านดาวคะนอง โครงสร้างถล่มครั้งมโหฬาร ดับ 5 ศพ เจ็บ 24 คน เสียงไซเรนคืนนั้นยังก้องในหู จนมาถึงวันนี้ มกราคม 69 วงล้อแห่งความตายหมุนกลับมาที่เดิม สังเวยอีกสองชีวิตบนเส้นทางสายมรณะ แม้จะมีศาลตั้งตระหง่านเพื่อขอขมา แต่ตัวเลขความตายที่พุ่งสูงขึ้น ราวกับเป็นคำตอบว่าหนี้เลือดนี้ยังชดใช้ไม่หมด ในทางโลกมันคือความประมาท แต่ในทางความเชื่อ นี่คืออาถรรพ์ที่ไม่มีใครรู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ ขอไว้อาลัยแด่ทุกดวงวิญญาณ และหวังว่าสักวัน ถนนสายนี้จะหยุดทวงคืนชีวิตผู้คนเสียที
ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้พล่ามผีด้วยนะจ๊ะ